กะสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี แฟนหวยรัฐบาลไทยทุกท่าน มื้อนี้เฮามาเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยท้ายสุดสุดท้ายงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน หกห้าพี่น้องมาเบิ่งเลขเด่นก็สิมีศูนย์มีสี่มีห้าพี่น้อง สายวิ่งสายรูด สายวิ่ง สายวิ่งสายรูดอ่าสองพี่น้องสองเฮากะยิ่งเลยอ่าสองศูนย์สองสี่สองห้าอืมจับสามตัวพี่น้องยิ่งสามตัวตรงๆเลยอ่าเจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองสี่อ่าเจ็ดสองห้าพี่น้องฟันนิ่นพี่น้องอืมตัวนิ่นตัวฟันอืมก็เป็นแค่แนวทางพี่น้องอ่าเลขสลากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนอ่าถ้าชอบก็ตามบ่ชอบก็ผ่านพี่น้องก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีครับ